สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับประเพณี สรงน้ำพระรางนะครับของชุมชนมอญเดิงฮะโมกซึ่งเป็นชุมชนมอญแห่งเดียวบนถนนปู่เจ้าสมิงพรายพระประแดงนะครับ ครับในวันนี้ก็มีการจัดพิธีนะครับ
1 2 3โอเค
สรงน้ำพระ เป็นรางนะครับแต่ประยุกต์นะครับเพราะว่าไม้ไผ่หายากก็ใช้ท่อ PVC มาทำเป็นรางนะครับนะ ดังจะเห็นจาก ด้าน บนก็จะมีเนี่ยนะครับเป็นรางก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับนะนำน้ำอบน้ำหอมนะครับมาเทใส่รางนะครับเนี่ยเป็นราง สีฟ้านะครับนะ ก็จะนำน้ำนะครับซึ่งเป็นน้ำอบน้ำหอมแล้วก็น้ำ เทมาตามรางแล้วก็ น้ำนั้นก็จะไหลมานะครับแล้วก็มาสรงน้ำพระ ภิกษุนะครับในแต่ละรูปนะครับซึ่งก็จะมีการให้สัญญาณครับเสียงว่า รูป1 2 3 4นะครับก็คือ ก็ ทาง ผู้ให้สัญญาณก็จะพร้อมเทน้ำไหลมานะครับนะ แล้วก็ทยอยนะครับนะสรงน้ำแต่ละรูปไปนะจนถึงรูปสุดท้ายนี่เป็นประเพณีอันดีงามของชาวไทยรามัญนะครับซึ่งชาวไทยรามัญนั้นก็มีประเพณีหลายอย่างนะครับอย่างวัดกลางสวนนี่ก็มีประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบกวนกะละแม ทะแยมอนเล่นสะบ้ารามันนะครับและวันสุดท้ายก็เป็นวัน ที่ พุทธศาสนิกชนมาร่วมกันสรงน้ำนะครับเนี่ยนะครับเป็นพิธีสรงน้ำก็เป็นพิธีที่ งดงามแล้วก็หาดูได้ยากนะครับนะพิธีนี้ก็จัดขึ้นปีละ1ครั้งนะครับถ้าท่านใดอยากมาชมหรืออยากมาร่วมกิจกรรมในปีถัดไปก็ ตรงกับวันสงกรานต์พระประแดงแต่เราจัดอยู่ทางฝั่ง ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายนะนำโดยท่านดร.สมจิตกุลเจริญและก็คณะเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายที่ให้การสนับสนุน ในกิจกรรมงานประเพณีสงกรานต์แห่หงส์ธงตะขาบวัดกลางสวนหรือชุมชนมอญเดิงหะโมกนะครับนะ อันนี้ก็เป็นชุมชนมอญที่ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ทุกๆปีก็จะมีการ แห่หงส์ธงตะขาบนะครับนะนอกจากนั้นก็มีการสรงน้ำเจดีย์รามันนะครับซึ่งอยู่ติดกับเสาหงส์ธงตะขาบนะครับนะ ก็ขอเรียนเชิญนะครับนะ พุทธศาสนิกชนหรือผู้ที่สนใจหรือนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมนะครับนะก็จะมีการประกวด ธิดาไทยรามันแล้วก็มาแห่หงส์ธงตะขาบเสร็จก็จะมาสรงน้ำตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ